สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับพัสดุมาอีกแล้วนะครับ เป็นห่อสีเทาๆนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนเคยนะครับ มีชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งนะครับ เดี๋ยวจะมาใช้คัตเตอร์ กรีดดูนะครับว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้อง กรีดดีๆนะครับ เพราะว่าอาจจะไปโดนของข้างในได้นะครับ ห่อก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นห่อสีเทาๆนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ด้านในก็มีแต่กล่องนะครับ กล่องเดียวนะครับ หุ้ม Air Bubble กันกระแทกไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ Air Bubble ก่อนนะครับ ครับ รู้สึกว่าจะเป็นที่จับโทรศัพท์นะครับ ที่ใส่โทรศัพท์ จับโทรศัพท์กับ แฮนด์นะครับ แฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้า ต้องการจะดู แผนที่นะครับ ก็สามารถ ติดตั้งเอาไว้ดูโทรศัพท์ได้นะครับ HL69 นะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูข้างในนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ มีทั้งหมด3ห่อนะครับ อันนี้ก็ จะเป็น รู้สึกจะเป็นขานะครับขาที่ตัว ยึดกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ เวลา จะยึดก็ใช้ จะมีตัวล็อกนี่นะครับ ยึดกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ วัสดุ ก็แข็งแรงนะครับค่อนข้างแข็งแรงดี ห่อนี้ก็จะเป็น ประแจนะครับ ประแจตัวขันนะครับ ตัวขันสำหรับขันยึดกับ แฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ห่อสุดท้ายนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็น ที่ใส่ โทรศัพท์นะครับ เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปใน กล่องนี้นะครับ ก็แน่นหนามากพอสมควรนะครับแน่นหนาดีพอสมควรเลยนะครับ มี ข้างๆนี่ก็จะมีตัวล็อกนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็น แผ่นใสนะครับแผ่นพลาสติกใส ด้านหลังนี่ก็เป็นตัวยึดนะครับตัวยึดโทรศัพท์กับ แฮนด์นะครับ ไม่รู้ว่าเปิดยังไงนะครับ ต้องเปิดอ๋อต้องเปิดข้างๆนี้นะครับ เปิดแล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปนะครับ ลองเปิด ตอนนี้ก็เปิดได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถเปิดได้แล้วนะครับ ตรงด้านหลังนี่ก็เป็นแผ่นใสนะครับ เราสามารถ เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปแล้วสามารถ ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปิดด้านหน้าก็จะ สามารถ ดูโทรศัพท์นะครับ ด้านหน้านี้แล้วด้านหลังก็สามารถ ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ ตัวยึดก็แน่นหนาดีพอสมควรนะครับ ครับและนี่ก็เป็น ชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้เรามานะครับ เดี๋ยวก็จะได้นำไปติดตั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็จะนำมา ลงในช่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs>